สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Street Glide Special รถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คันนี้เป็นสเปคเมกา หนึ่ง HD เครื่อง twin cam หนึ่งร้อยสาม Cubic นะคะสำหรับเลขไมล์ของคันนี้ค่ะอยู่ที่ สามหมื่นกับเก้าร้อย ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Glide Special นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ twin cam หนึ่งร้อยสาม Cubic หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ซีซีนะคะ คันนี้เป็นสเปคเมกา หนึ่ง HD ค่ะ ตัวรถนะคะเป็นสีเทาค่ะ เป็นเทามุกนะคะ มีชื่อสี Charcoal Pearl นะคะ เป็นสีของปี สิบสี่ เลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นสีเทานะคะ มีประกาย glitter ค่ะ ยิ่งออกแดดยิ่งสวยนะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีเพจ Harley Davidson ค่ะ ติดที่ถังน้ำมันด้านข้างนะคะ สำหรับตัวปี สิบสี่ นะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นกึ่ง touch screen แล้วค่ะ ก็คือหน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้แล้วนะคะ แต่เรายังต้องกดปุ่มด้านข้างตรงนี้อยู่นะคะ จะมาพร้อมกับช่องลมค่ะ ที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ นี่เลย คาดกลางถังน้ำมันค่ะ ก็จะเป็นสีโครเมียมคำว่า Street Glide แบบนี้เลยนะคะ สำหรับของแต่งค่ะ ก็จะมาพร้อมกับท่อ Vance and Hines นะคะท่อคู่ Vance and Hines ค่ะ กรองนะคะเป็น Screamin Eagle ค่ะ จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ Footboard นะคะเป็นของ HD ค่ะ แล้วก็ Footboard คนซ้อนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบใหญ่เลยนะคะ เป็นของ HD เช่นเดียวกันนะคะ แคชบาร์กระเป๋า HD นะคะ แคชบาร์ตัวรถก็ HD ค่ะ ที่เปิดกระเป๋านะคะเป็นของ Arlen Ness นะคะ คันนี้เล็บหมีพร้อม docking สีโครเมียมค่ะ แฮนด์นะคะเป็นแฮนด์สีดำสูง สิบสอง นิ้วนะคะ ไฟหน้าคันนี้เปลี่ยนมาใหม่แล้วค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับชิวหน้าค่ะ เป็นชิวหน้าสโมกสูง หก นิ้วนะคะ พร้อมกับค่าชิวของ พี เอ็ม ค่ะ หรือว่า Performance Machine นะคะ ฝาเดอร์บี้ค่ะเป็นของ HD นะคะ คันนี้รถปี หนึ่งสี่ ค่ะ เลขเกียร์ หนึ่งสี่ นะคะ สองตัวหน้านะคะ ถังน้ำมันทั้งสองด้านค่ะ เป็นลวดลายเดียวกันเลยนะคะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือว่าทัก ไลน์ Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินต้องขอตัวลาไปกับ Harley Davidson Street Glide Special ปี สองพันสิบสี่ สี Charcoal Pearl คันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ